สองบุคคลสำคัญ ช่วยวอลเลย์บอลชายไทยซิวแชมป์แฟนวอลเลย์บอลได้ออกมาขอบคุณโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่มีส่วนในการร้องขอ FIVB ให้ส่งโค้ชปาร์คกีวอนมาช่วยฝึกสอนและพัฒนาทีมชาติไทย รวมถึงโค้ชเอมม่าอนุเชษฐ์ดำด้วงรำหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรวอลเลย์บอลเกาะกูดคาบาน่าที่มีส่วนในการปั้น เต้ยอนุรักษ์พันรำและบาเรนธนทัศน์ทวีรัตน์จนฟอร์มกระฉูดอย่างที่เห็น อันที่จริงคนแรกที่เราควรจะขอบคุณคือโค้ชออสนะครับ โค้ชออสคือผู้ที่ร้องขอไปยัง FIVB เพื่อให้ส่งโค้ชมาช่วยฝึกสอนและพัฒนาทีมชายชุดใหญ่ของไทยเรา เราจึงได้โค้ชปาร์คกีวอนท่านนี้มา ส่วนอีกคนพูดถึงโค้ชเอมม่าที่ปั้นเต้ยกับบาเรนว่า แม่สอนมาดี เกาะกูดเขาให้โอกาส และทำให้นักกีฬามีศักยภาพมาก จนสุดท้ายก็กลายเป็นเพชรสุดยอดจริง ๆ